ชวนคุณผู้ชมไปเอาใจช่วยสุนัขตัวหนึ่งกันดีกว่า เพราะว่าพลาดท่าค่ะ ไปพลัดตกลำน้ำหมาน แล้วมันขึ้นไม่ได้ต้องตะเกียกตะกายอยู่นานเลยนะคะ
อืม
สุดท้ายแล้วจะช่วยได้หรือไม่ จนเจ้าของสุนัขต้องมาดูเองเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ โอ้โหชาวบ้านเขาบอกนี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยตัวเนี้ย
โอ้ย
แล้วดูตลิ่งนะคุณผู้ชมมันสูงมาก
เฮ้ยสูงมากอะ
คือเอาแค่คนเนี่ยยังขึ้นไม่ได้เลยคุณธีรวัตรใช่ไหม
ครับ
คนยังปีนไม่ได้เลยแล้วสุนัขตัวแค่เนี้ย
โอ้โฮ
เขาจะปีนได้ยังไงเขาก็ตะเกียกตะกายอยากจะเอาชีวิตรอดอยู่แบบนี้ ชาวบ้านไม่รู้จะช่วยยังไงก็ลุ้นอยู่หาวิธีช่วยกันอยู่แหละนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม
เหตุการณ์นี้คือสุนัขตัวนี้ตกลงไปในคลองน้ำหมานที่ชุมชนบ้านแฮในตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย แล้วตกใจมากนะตัวของมันเองมันก็ตกใจเพราะว่ามันไม่รู้จะขึ้นยังไงจะจมน้ำหรือเปล่า ก็เลยลัดเลาะแนวตลิ่งไปแบบนี้
โอ้นี่ๆๆนี่คือเจ้าของใช่ไหม
แล้วสุด สุดท้ายแล้วเจ้าของบอกไม่ได้ละต้องลงไปช่วย
เออ
เขาก็ลัดเลาะตามแนวตลิ่งไปแล้วโชคดีที่ว่าในช่วงนั้นน่ะระดับน้ำหมานมันลดลงค่ะ เขาก็เลยสามารถลงไปช่วยขึ้นมาได้แบบนี้ท่ามกลางเสียงปรบมือของชาวบ้านที่ลุ้นเอาใจช่วย
อ๋อ
แล้วบริเวณนั้นถ้าเกิดว่าน้ำมันขึ้นมากกว่านี้นะ ชาวบ้านบอกสุนัขตัวนี้ไม่รอดแน่นอน เพราะว่าตลิ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ขนาดคนยืนนะ สูง ห้า เมตรอะ
โอ้โฮ
ตลิ่งสูง ห้า เมตร สุดท้ายปลอดภัยอาจจะต้องเตือนหน่อยนะว่าใครที่มีสุนัขดูให้ดีๆใช่
อ๋อนี่เขามันมีบันไดตรงนี้ปีนได้อืม
ปีนลงไปได้แล้วก็ลงไปช่วยสุนัขของตัวเองขึ้นมาเจ้าของรักมากนะ
เออไม่รู้
นี่
ไม่รู้มันตกไปได้ไงนะ
นั่นน่ะสิคะลอยไปไกล ยี่สิบ เมตรนะคะใช้เวลากว่า
ครับ
สิบ นาทีในการช่วยเหลือขึ้นมาได้นะคะ
อืม